โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Free Fire กันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาจีบสาวในโซนฟรีสไตล์กันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะแต่งตัวแบบสายเติมนะครับผมทุกคนเข้าไปในฟรีสไตล์นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นยังไงนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็คือตอนนี้มีกิจกรรมอันนี้ด้วยนะผมเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับสายฟรีนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมอ่า One Punch Man นั่นเองนะครับผมซึ่งวันที่ ยี่สิบสามทุกคนอย่าลืมมารับเป็นบอร์ด One Punch Man อันนี้กันด้วยนะครับผมดูดิเป็นหมัดอันนี้เลยนะผมนี่ ฟีฟาย X One Punch Man นะผมนะโอ้โหคือแบบโคตรเท่นะครับผมแล้วก็สามารถนะผมเล่นตามภารกิจรายวันนะครับผมเพื่อที่จะสุ่มรับของรางวัลนะครับผมทุกคนนั่นก็คือรางวัลนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่โอ้โหคือแบบโคตร rare บอกเลยของ rare นะครับผมควรมีเก็บไว้นะครับผมทุกคนนะก็จะมีกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการสุ่ม skin ลูกซองนะผมเป็น skin ลูกซองควง One Punch Man นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น skin ที่แบบดีมากนะทุกคนนะที่ผมสุ่มได้มาแล้วนะ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยผมสุ่มได้มาแล้วนะครับผมแต่ว่านี่เป็น ไอ ดี ของเจมไงมันไม่รู้จะเอาตอนไหนนะครับผมทุกคนมันยังไม่สุ่มเลยนะครับผมโอเคนะแต่ว่ากิจกรรมก็คือวิธีการเล่นนะครับผมสุ่มหนึ่งครั้งนะครับผมใช้ ยี่สิบห้า เพชรนะครับผมแล้วก็ ห้า ครั้งเนี่ยใช้ หนึ่งร้อย เพชรนะครับผมนี่ของรางวัลก็คือจะมีประมาณนี้เลยนะผมนี่มีท่าบูย่าด้วยนะครับผมแล้วก็มีกระทะแตงโมนั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการก็คือสะสมโทเค็นนี้นะผมให้ครบห้าโทเค็นนะครับผมเพื่อที่จะรับ skin ลูกซองนี้ไปนะครับผมนี่ก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะถ้าแบบนะแล้วก็ได้เป็นบัตรนี้ด้วยนะถ้าเราได้มาหนึ่งโทเค็นนะผมซึ่งบัตร One Punch Man นี้ก็สามารถนำมาสุ่มเป็นตู้ skin ปืนนี้นะครับผมเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ของชีนอตนะครับผมก็คือ X กับ One Punch Man เหมือนกันเลยนะครับผมก็อย่าลืมอย่าลืมนะครับผมมาเล่นกันด้วยนะก็คือแบบควรมีเก็บไว้นะเออของดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมสำหรับรอบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมมาเล่นเก็บไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็จะมีกิจกรรมนี้ด้วยนะผมเป็นกิจกรรม top up รับปีใหม่แห่งกาลเวลานะครับผมทุกคนก็คือเติม เก้าสิบเก้า เพชรก็จะรับนะครับผมเป็น skin ระเบิดนี้เลยนะครับผมประมาณนี้นะแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับผมทุกคนเพื่อที่จะรับอันนี้นะก็แค่เติมให้ครบ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมโอเคนะผมเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนฟรีสไตล์กันดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้พี่ก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับผมก็คือเว็บ แอล ยู Shop เลยนะครับผมก็จะเป็นเว็บเกี่ยวกับการสุ่ม ไอ ดี เกมหมวก F เกม Free Fire หรือว่าหัวขาวท่าปักธงต่างๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นการสุ่มเพชร Free Fire นะครับผมก็วิธีการเล่นนะครับผมก็ทำการสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วก็เข้ามาเล่นเลยนะครับผมก็จะมีให้เล่นทั้งสุ่ม ไอ ดี Free Fire แล้วก็มีการสุ่มเพชรกันด้วยนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวลิงก์จะอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมเห็นเป้าหมายแล้วนะครับทุกคนจะวิ่งเข้ามา ที่รัก <laughs> ที่รัก โอ้โห เฟนอนครับ โอเคครับผมทุกคน ตอนนี้ผมก็เข้ามาในห้องแล้วนะครับผมทุกคน เฮ้ยทุกคน ตอนนี้ผมเจอคู่รัก <laughs> ที่รัก <laughs> ที่รัก ที่รัก โอ้ก็บาดคอผมเฉย โอ้ปวด <laughs> ปวด ปวดเฉย โอ้โดนปาดคอ โอ้โห เกินไป โอ้โหก็ถึงกับแอดเพื่อนผมมาเลย คนไหนแอดมาวะทุกคน ผู้หญิงผู้ชายวะ ผู้หญิงผู้ชายวะที่แอดมา โอ้โหปาดคอ อุ้ยที่รักครับ โอ้ ผัวเธอดุจังอ่ะ เอาเฮ้ย <laughs> เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เกินไป นี่ขอต่อยหน้าท้องหน่อยสักทีเลยอืม นี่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 อ่าอ่าปาดคอปาดคอ นี่ปาดคอก็ต่อยดิปาดคอก็ต่อยดิ เจอเจอเจออ่ะเจอเจอเจอ คนไหนวะ คนไหนวะที่แอดผมมา แฟนเขาชื่ออะไรวะ เสีย โอ้โห ชื่อ ใช่เหรอ ชื่อนี้เหรอ ชื่อนี้ผมไม่เล่นนะ โอ้ ที่รัก คิดถึงจังครับ <laughs> โอเค ดูดีก็แต่ง เอาเฮ้ย <laughs> อย่ายืมก่อนนะน้องบ้าว โอ้ ดูดิ ต่อยกันสิ <laughs> ต่อยกันสิ อืม โอ้คอนงอนกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้ดูดิ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ทุกคน ออกมา อืมไอหัวใจเข้าไปก่อน ขอก่อนหนึ่งวันได้ป่ะ หึง หึงแล้วนะ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็พิมพ์น่าจะพิมพ์ไหม อืม เอาเฮ้ย ออกเฉย ออกหมดเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ เกิน เกินไป ฮะ เกิน นี่ก็เกินไปนะ ยืนพิมพ์อะไรอยู่เนี่ย ยืนพิมพ์อะไรอยู่เนี่ย ฮัลโหล เอ้ย เบียร์หายแล้วเว้ย <laughs> ออกไปพิมพ์แชทหรือเปล่าทุกคน <laughs> น่าจะออกไปพิมพ์แชทไปเคลียร์กันแล้วมั้ง <laughs> เอฟโซขอโทษละกัน เอาเรื่องนะ อืม เอาเรื่องอยู่แล้ว เอาเรื่องอยู่แล้ว โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ มาหนึ่งห้อง เฮ้ย เกิน เกินไป เกินไป โอ้โดนปาดคอเฉย โอ้ก็น่าจะเล่นหยอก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 นี่ให้หัวใจไปก่อน ดันพื้นดันพื้นดันพื้นอ่ะดันพื้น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 ก่อนละกันอาบูย่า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 นี่อาบูย่าโอ้ยตาไก่เอาตาไก่เหรอเต้นไก่เหรอนี่โอ้โหกระโดดกัน <laughs> โดดหายเลย <laughs> กระโดดหายเลยทุกคน <laughs> นี่ อ่ะเต้นไก่เหรอ เต้นไก่เหรอ โอ้ ถึง <laughs> ถึงกับกระโดดหนีเลย <laughs> โอ้เกิน <laughs> ยังไม่จบ ยังไม่หยุดหม้อต่อไปครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเต้นเต้นเต้นใหญ่เลย <laughs> เต้นใหญ่เลยโอ้เกิน บูย่าบูย่าบูย่า ก็ให้ดอกไม้ผมก็ให้ดอกไม้ผม โคตรเท่โอ้ <laughs> ถึงกับกระเด็นกระเด็นออกเลย โอ้ เฮ้ยปลายสวยน่าจะเป็นผู้หญิงนั่นแหละ <laughs> น่าจะเป็นผู้หญิงแล้วมั้งโอ้ยแอดเพิ่มมาด้วยเอ้ย อ่ะรับสักหน่อยละกัน รับหน่อยละกัน ชิวๆ โอ้เกินไม่ใช่ว่าเป็นผู้ชายนะ โอเคทุกคนให้หัวใจไปก่อน ชื่ออะไรครับอือหือไม่น่าจะถามชื่อนะ โอ้โหปาดคอโอ้โหไม่เออ อืมสับพิมพ์คำถามเฮ้ย แดงแดงเหรอ โอ้ดูดิไปตาแดงๆใส่คนผู้เล่นใหม่อ่ะดูดิไปเยอะเย้ยเขา ยัง จริงป่า <laughs> โอ้มีคนแอดเพื่อนผมมาด้วยว่ะคนคนไหนแอดผมมาวะ อีทุกคนชิวๆยาวๆไปอืมเอ้ยถอยดิถอยสิบสามโอ้จบแล้ว สิบสามอะไรวะเสียกอะไรวะ อะไรวะโอ้โหอายุสิบสาม โอเค สิบสาม ลาก่อนท้องเด็กเกินไป <laughs> โอเคทุกคนมาต่อ เฮ้ย มีหัวคาบุกิสองคนเลยว่ะ เฮ้ย แต่ว่าเราไม่สนหรอกหัวคาบุกิอะ เราไม่สนหรอกหัวคาบุกิอะไม่สนหรอก อืมเอ้ยไม่ใช่ว่ามากับที่รักอะไร อืม ที่รักโอ้อย่าดีก็สิ อย่าดีก็สิ ที่รัก ฮัลโหล นี่ โอ้ขอตายแล้วละกันโอ้เจอแต่คนมีคู่เลยครับเนี่ยอย่ามั่วคนนี้ โอ้ตบ โอ้เกินเขามีเจ้าของแล้วร้องไงเจ้าของ นี่แฟนเขาโอ้นี่แล้วไงอ่ะผมไม่ได้เอาแฟนสักหน่อยดี นี่อืม โอปาดคอเฉย แล้วเขามากันสามคนมานี่ เขามาสามคนโอ้ add เพื่อนผมมาด้วยวะเคย add ผมมาวะ คนไหนวะที่ add เพื่อนผมมาอะไรวะเมื่อกี้เขาพิมพ์อะไรวะผมมองไม่ทันอะ เฮ้ย โอ้นั่น <laughs> ปัน <laughs> ปันเหรอโอ้ที่รัก ไปหาผัวเถอะ <laughs> โอ้เกินเกินไป นี่ เฮ้ยโอ้โหอิจฉาคู่นี้จริงๆเลย โอ้โหเกินเกินไป โอ้ อะไรครับเนี่ย อืม ปัดคอ ปัดคอ ตุ้ย ปัดคออะไรอ่ะ โอกาบุกิปัดคอ อืม อะไรอ่ะ สองคนนี้ก็ได้ปะคนไหนดี ที่รักทั้งสอง <laughs> โอ้นี่เก็บสองเลย ไงนี่ จีบคนนี้ ที่รักเออทุกคน เออ รักเธอมากกว่ารักทุกคนเลยอะไรครับพี่ <laughs> ดูดีก็ให้หัวใจผมด้วยอีอยากรู้ผมก็ได้หัวใจอะครับว่าแฟนเขาไม่อยู่แล้วอะครับโง่ชิบหาย <laughs> เกิน โอ้ที่รัก งอน <laughs> โอ้เกิน ไม่งอนนะครับ โอ้งอนเฉย อะไรครับเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยเมื่อกี้ไม่ยังไม่สนใจผมอยู่เลยแฟนเขาออกแล้วไงทุกคนแฟนเผลอแล้วเจอกัน <laughs> ผมเผลอแล้วเจอกัน <laughs> เดี๋ยวผมลองแอดเข้าไปดูดิเขารับหรือเปล่าวะทุกคนเฮ้ยโห วาซานโอเคเอ้ยแอดปุ๊บรับพับเลยเหรอ โอ้เกิน <laughs> ก็ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับหนูไปแล้วเพื่อนไล่ <laughs> หนูไปแล้วเพื่อนไล่เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน <laughs> เออขอถ่ายรูปก่อนเกินไป โอ้โห <laughs> เออได้แล้วครับผม <laughs> ค่อยออกเลย <laughs> โอ้โหเกิน เกินไปนี่นี่นี่ก็ต่อยสักหนึ่งทีอืม <laughs> ทุกคนผมจะโดนตีไหมเนี่ย โอเค เกินไป โอ้โหผมจะล่อตีได้กี่วันวะเนี่ยใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมทุกคน โอ้โห ผมว่าก็ต้องไปแบบงอกันยาวๆทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่งห้องกันดีกว่านะครับผม อู้ อู้ อู้อะไร อู้อะไรอะครับ เต้จัดเลยครับ อยู่เหลา อยู่เหลา อยู่เหลาครับก็เท่เหรอครับก็สุดสุดสุดจัดในซอยแล้วครับ สุดเลย อืมอยู่เหลาสุดเลยโคตรเท่มากเลย เฮ้ย โอ้ มาคู่ดีมันเนี่ย ทุกคนเช็คเช็คก่อนเช็คก่อน โอ้โห คู่กันไหมวะ เฮ้ย คนนั้นนั่งกินน้ำชาว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ามาคู่กันอีกนะ เฮ้ย ไม่ใช่มาคู่กันอีกนะ โอ้โห โดนเมิน โดนวิ่งหนี อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอเค ก็จะเต้น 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 อะ เอ้ย สามคนนอนไม่ได้เหรอ สี่คน อ่ะ นี่ โอ้ ดี พอก็ดีหรือเปล่า โอ้ เออ อ่ะ บ้ากันอะไรอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองปักธงดูดิ เขาจะรู้สึกยังไง นี่ ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ มันก็ใจยัง อืม มีเหวออะ บอกเลย มีเหวออะ มีเหวอครับ ทำไมหรอ ทำไมหรอ อืม รู้อยู่หรอ มีครบอยู่แล้ว เฮ้ย ชิวๆ หล่อเท่ หล่อเท่ <laughs> หล่อเท่ โอ้เกิน หล่อเท่ ชิวๆละกัน โอ้ เมื่อกี้เมินผมอยู่เลยผู้สาว อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ยังวิ่งหนีหัวใจผมอยู่เลย อะไรกันครับเนี่ย โอเค ทำคลิปแน่นอน <laughs> ทำคลิปแน่นอน เกินไป อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โดนต่อยตูด <laughs> โอเคครับผมทุกคน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมทุกคนนะ ก็แบบอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอ้ยใครแอดผมมาวะ ใครแอดผมมาวะ อ๋อนึกว่าผู้หญิง <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ปักธงยังไงอีกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ กูตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเจอกันครับผม